ขอโอกาสชนะก่อนเลยถ้าเจฟฟี่แพ้คลิปนี้นะ จะถ่ายคลิปอมขี้
โอ้โห
อมขี้แบบ ไป <laughs> จะให้พี่เดียวอมขี้ไปพ่นใส่หน้าเจฟได้เลย
โอ้โห รู้ก่อนเลย สกปรกมากอะไอ้เหี้ย
สมบอกว่ากเลยเหรอ
สกปรกมากตัวดึง
เฮ้ยบูดว่ะ
ตีแวน
คัมมอนเด็กกา
โนติทันเลย
เปิดห้า เฮ้ยมันมีอะไรอะ กิน อะไร
เจดู
โคตรตึง มีต่อเลย
ตี ตีไง มันไดแตก ไดแตก ปล่อยปล่อยปล่อย เทิร์นจั่ว กูดโบรกูด ไลท์แพลตินัมเบตีเลย15 8 2 1
ปล่อย
2 3 เท่าไหร่เริ่มมึงปล่อยไอ้เหี้ย
พลัง
ผ่านเลย
เปิดห้าก่อน
เนี่ยเพลงเชียร์มาแล้วเจฟสู้สู้
เฮ้ย เชียร์พี่เดียดีกว่าตอนเนี้ยเจฟไม่มีอะไรต้องให้ต้องเชียร์ไม่
สับไหมพี่เอาสับ
อย่าเสลือมาสับไอ้เปรต อะไร อิบิลี่กิฟโปเทคตั้งมอง แบบ
ดูกี่ใบเมื่อกี้
เออฮะ
ดูไปกี่ใบเมื่อกี้ท็อปกองอ่ะใบหนึ่งปะ
เปิดห้าเปิดห้า
อ๋อไม่ได้ ใช้ได้เลยเหรอ แล้วที่เอามาเรียงนี่คือต้องมี3เหรอ
ต้องใช่ต้องมีสามในโซนได้เรียง
อ๋อโอเค
แต่ไปกินเทคเกตสองเลย
ขอไว้วันนี้มดโตมดโต
โมโตไฮคือกุดาไซ ดูสองใบ ไม่ชาร์จ
ถ้าได้2ทิกมันจะบวกหมื่นแถวหน้าใช่ไหม โอเคแถวหน้า3ใบ มาดิตีเลย มือหนาจัง
ไม่ต้องรีบคว่ำเลย คอบูทแวน
ขี้แน่นอนกูปล่อยแวน ดูมือแป๊บ
ดูสองใบบน
ดูอีกแล้วเหรอดูไม่หยุดไม่หย่อนเรื่องนรก บวกพาว บวกพาวไหมตอนดู
ไม่อินโนอีกตัว
อ๋อคนละตัวใช่ไหม
นี้เนี่ยบวก5,000ได้ที 20,000
สองไร
พีจีแล้ว
คมอนเด็กกะ
ขี้แวน พลังนี้
ไม่คิดหรอก
ฮิวพลังนี้ฮิว
อยู่ไปอยู่ได้ โนทิก
แถวหน้าหมื่น
โนทิก
32,000
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้บวก19 9 39 39จบเถอะ
แรงไป จะตายแล้ว
ไม่ไหวเออ
ไม่ไหวแล้ว ไร
มึงไม่มีแรงเออ
กูเล่นเชย
มึงไม่มีแรงเหรอพี่
ฟอร์ดวัน
อุ้ย มาจินาลีกิฟฟอร์ดวันโชว์ได้ไหม
ฟอร์ดวัน ยูริกิฟฟอร์ดวัน
ทำไมต้องโชว์กันด้วย แล้วพี่เดียวหาหลักฐานไม่รู้ว่าในเมะโชว์กันจริงตรงนี้
1 2 3 4 5 6 7ขึ้นมือไป ไม่หนักฟอร์ทูอ่ะถนัดฟอร์หนึ่งมากกว่าว่ะเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ บวก 20 33
ฟอนต์หนึ่งมันไม่แบบ 81,000 3 คีย์เลยนะ
ตัด ถูกบูทแวนการ์ดจิ้มเลยไหมบวก10,000จนจบเทิร์น
อือฮึ
ถึงละแวนการ์ด
ขี่พลัง
หน้าตัดข้าง แวน2ขีด3ได ออแวนอู้อยู่ได้ เซคันเช็คเติร์ดเช็คผ่านเลย ไม่หนักจริง ฟอร์ทู
ไม่ถนัดเลย
ไม่หนักฟอร์ทูเลยถนัดฟอร์หนึ่งมากกว่า ถึงมันจะออกมาแต่กูว่าถนัดฟอร์หนึ่งไอ้เหี้ยไม่รู้ทำไม ชอบเล่นฟอร์หนึ่งมากกว่า
เทคแวน
เปลี่ยนนะไม่เป็นฟอร์ทูได้ไหมมึงก็พีจีอยู่ดี
ก่อนเทคแวนขอคอนี่
เอาเลยเอาเลย
เทคแวนความหนึ่ง เอ้ยเปิดห้าพี่อะไรจั่วก่อน3ใบนี่มี3ใบละ จั่ว3เปิด5 สองใบท็อปเทียใต้กอง ท็อปหนึ่งกว่า เทียใต้กอง มือไป
มือมี4 7ใบ
เป็นไงกัน ความหนึ่ง ตัวก่อนใช่ไหม ตัวก่อน ขีดตก
ได้ใจนะไอ้เจฟ มึงได้ใจนะ
กูได้ใจมาก 60,000ออกบวกไปแล้วลืม ตีเลย20,000 PG Critical Trigger ขีพลัง จอพลัง
โอเค
หมื่นแถวหน้า อันนี้19ทิก29 39
สองคีย์ใช่ไหมปล่อย ฮิวพลัง
เอ้ย
โอเคผ่านปะ
ผ่านเอ้ยโปรเทคอยู่นี่
เทิร์นจุ มือใบ
2 4 6 8 10 12 13ใบ เมื่อไหร่13ใบ
ทำนั้นทำไม ความโซ1 2 3 4 5 6 7ขึ้นมือ โอ้ยเฮียการระเบิดไอ้สัตว์
มีการระเบิด ทำไมระเบิดอย่างนั้น
เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน บวก20,000บวกขี้
มึงว่าฟอยล์บล็อกหน้าเป็นฟอยล์ไหน ฟอยล์เฮียนี่ต่อปะ
ไฟเฮียนี่ต่อ
ขอฟอยล์ลายฝนได้ไหมอะ ผลิตแล้วด้วยนี่เออในคลิปมันฟอยล์ลายอะไรอะลืมดูเลย
ดูเหมือนกันแวน21
เบื่อแล้วฟอยล์
21 31บวก10,000ถึงละ31บวก10 3ได้ ตีข้างถ้าตีแวน น่าตัดข้างไอ้เหี้ยผ่านปะ
ผ่านอะไรอะ
ผ่านอะไรก่อน ฮิว แวน ผ่านผ่าน เนี่ยเขาเชียร์กูไอ้เจ๊พลังแห่งการเชียร์มันเชียร์กูไอ้สัตว์
เพลง เชียร์มึงอยู่เหรอ
เออมันเชียร์กูไอ้เหี้ย
จัดไรวะโปรเทค อิมเมอร์เจนซี่กิฟโปรเทค
โอ้ย น่ารำคาญไม่โปรเทคไม่หยุดไม่หย่อนในสัตว์นรกเนี่ย รีบตายดิ
รีบๆเลยนะ
รีบตายดิ เมื่อกูไม่มีเกรดสองมันช่วยตีเลยเว้ย เหี้ย กูเล่นฟอนต์หนึ่งทำไม
เอ้ยมันจั่วก่อน3เมื่อกี้ไม่ได้เรียนนะลืมจั่วก่อน3แล้วก็ เปิด5ใบ
จั่วสามทุก turn เลยไหมไม่ต้องทิ้งเลยเลยเหรอ
ทิ้ง
ทิ้งกี่ใบ
หนึ่งลืม ทิ้งก่อน2เทิร์นละไอ้เคียลืมจริง
ไอ้เหี้ยเจ๊มึงเหลี่ยมกูนะไอ้สัตว์
กู ทิ้งอ่ะไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้อยู่มานานละฝั่งเนี้ยอยู่มานานละ
อ่า
ทิ้ง2ใบ
โอเคโอเค
ลืมเลย มือไปนะ
6 ใบ
6 ใบโอเค20,000
สูงสุด40,000 42,000สูงสุด40,000ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลย
คิกแวนพลังนี่เฮ้ยคิกแวนพลังนี่ พลังนี่แถวหน้า39
เท่าไหร่นะ
39
39,000คนนี้เท่าไหร่
วันนี้9 19 9 39 47,000
คนนี้39คนนั้น47
47แล้วก็ PG ข้างนี้ไม่มี47
ให้กูตายปะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกดท่ากวางแล้วหน่อยโอ้ย